ก็เลยว่าเบสจะเต้นเพลง 4EVE นะคะ ไปเซอร์ไพรส์โบ๊ทนะคะ แล้วแกชอบใครบ้างในวง 4EVE อะ ไม่มี อะไรนะ
ได้บอกแน่นอน
ทุกคนคะมีคนขอเบสใส่หมวกค่ะ
เอ้ยเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
เปิดตอนไหน
นี่ไง หนูกด record แล้วเนี่ย
เอาหนูยังไม่สวัสดีครับ
แล้วพี่ให้หนูใส่หมวกแล้วหนูก็ต้องมัดผมลงอีกอะดิ
แหม น่ารักจะตายใส่หมวก
โอเค สวัสดีค่ะ พบกับ Channel Kamsing Family นะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อนะคะ หมวก seasonal นะคะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ก็สามารถสั่งกันได้นะคะ ทุกคน ใส่แล้วก็จะสวยแบบนี้ คือต้องบอกก่อนนะว่าโบ๊ทอ่ะเขาชอบศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอยู่วงหนึ่งนะคะ ชื่อว่าวง 4EVE นะคะทุกคน
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่รู้นะว่าชอบใครในวง 4EVE อันนี้ไม่รู้ต้องไปถามโบ๊ทเขาเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเบสอะกะว่าแบบเห็นว่าน้องชอบน้องแบบติดตามก็เลยแบบอยากจะทำให้น้องซะหน่อยให้แบบเซอร์ไพรส์น้องซะหน่อย วันนี้นะคะเบสก็เลยว่าเบสจะเต้นเพลง 4EVE นะคะ ไปเซอร์ไพรส์โบ๊ทนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าโบ๊ทเขาจะชอบในสิ่งที่เบสตั้งใจทำให้ไหมคือเบสยังไม่ได้ลองเต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปลองเต้นกัน ซึ่งในบ้านใหม่เบสนะคะ มีอยู่ห้องห้องนึงเป็นห้องฟิตเนสนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ฟิตเนสยังไม่มา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปลองใช้ห้องนั้นแล้วก็ซ้อมเต้นดูนะคะ เอาแค่ท่อนฮุกนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเพลงน่าจะมีแค่ท่อนฮุกนะเท่าที่เบสดูอะ Yeah อ่ะนะคะ นี่นะคะคือห้องฟิตเนสของเบส
ปังมาก
แต่ว่ายังไม่มีของไง ช่องที่เบสดูนะคะ ชื่อช่องว่า Dancy Studio นะคะ นั่นคือช่องนี้เดี๋ยวเบสจะเต้นตามน้องๆนะคะ 3 คนนี้นะคะ เพราะว่าน่าจะเห็นท่าเต้นได้ชัดกว่า เราจะได้แกะท่าได้ เขินอะไม่ได้เต้นนานมาก มันเต้นผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเพิ่งฝึก
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า จบท่อน อีกท่อนหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่า เขาให้อย่างนี้ป่ะ
เขาให้เท่าไหร่
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครให้มากกว่าฉั นมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใครเฮ้ย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาไม่
แกฉัน
เธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
ฉันเต้นได้ ทีแล้วนะคะ1 2 3เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใครมากกว่าฉัน
อุ้ยมีคนแอบดู
ไม่แพ้ค่ะพี่ตองนี่
ไหน
หนูเต้นได้แล้ว
เต้นอะไร
นี่ชุดพร้อมเลยชุดพี่ตบพร้อมเลย
อันนี้ ไป
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะถามมีใคร
ชี้
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
เฮ้ยต้องเต้น
เอาต้องสอนก็ต้องสอนทีละท่อน
แต่พี่ไม่เต้นกับพวกเราอ่ะ
เต้นดูเต้นให้โบ๊ทดู
5 6 7 8เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นแล้วอยากอันนี้ง่ายอยากจะถามมีใครให้มากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ใคร
แล้วเดี๋ยวเต้นเข้าเพลงแป๊บนึงเอาไปรอ
พี่ต้องแกล้งอะไรปะเนี่ย ถือกล้องดีๆ
ไป ไป
ผมจะไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่เล่น
เอาเลยพี่ตรง
ฮะ
พี่ตรงอยากเต้นไง
มันไม่ใช่ทางพี่
ไปแล้วไปแล้ว
มันไม่ใช่ทางพี่มันไม่ใช่ทางพี่
อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทางวง 4EVE มาดูนะคะ ก็อาจจะเต้นเหมือนหรือไม่เหมือนหรือผิดพลาดก็ต้องขอโทษ เพราะว่า
เฮ้ยวง
หนูเต้นตามคลิปจริงๆ ก็คือแบบไม่ได้ลงรายละเอียดมากก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก
วง4EVE มีน้องสาวพี่นะ น้องอาอาย
ใคร
เป็นน้องสาวพี่เล่นตอนนั้นบางรักซอย9/1เป็นน้องสาวพี่
เป็นเล่นเป็นอะไรนะ
เป็นน้องชัด พี่ชื่อชัดแจ้ง น้องชื่อแป้งหอม
อ๋อ โทรหาโบ๊ทก่อนนะ
คืออะไรจะหลอกโบ๊ทมา
ปิดอันนี้ก่อน
คือถ้าไปตามโบ๊ทจะไม่มา
อ๋อปิดเพลงไม่ได้ด้วยเอา
เนี่ย ไม่ใช่
ปิดเพลงไม่ได้ด้วยเอา
นี่ไงนี่ไงปิดอย่างนี้
เอาเอา
รับแล้วรับแล้ว
โบ๊ทมาบ้านนี้หน่อยพี่ตรงจะชวนเล่นเพย์โฟ
มามาเร็วมาเตะบอล
เออ มาลงมาเร็วๆ เร็วๆ โบ๊ทดีๆ
ตัดสายวะ
ไม่ก็ไปรอมันไหมพอมันออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เต้นเลยเออ
ก็เต้นเลย
ไม่ถ่ายเลย
เบสจะไปออดิชั่นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของประเทศไทย เร็ว เบสเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้ปะ
ดูหน้าพ่อก่อน
ไม่เป็นดาราแล้วได้ปะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้ปะ
กุ๊กคืออะไร
ใช่แบบไม่แสดงละครไม่แสดงหนังแล้วเป็นเกิร์ลกรุ๊ปได้ปะ
กุ๊กคืออะไร
เกิร์ลกรุ๊ปก็เป็นนักร้องด้วยแล้วก็เต้นด้วยถ้าพ่อเป็นเจ้าของแกรมมี่ให้ไปผ่านปะ
พอแล้ว ผ่านรีบเซ็นเลย
ถ้าพ่อเป็นเจ้าของ RS ให้เบสผ่านปะ
มาแล้ว เซ็นอีก10 ปีเลยเนี่ย
ได้ยินเสียงเพลงปะ
ของอร่อยอร่อยโปรดีๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆนะเป็นเนื้อกลอย
ก็เป็น FC ครับ
ว้าย
ไม่เราชอบเพลงเขาเฉย
ชอบคนไหน
ไม่ชอบเพลงเขาเดี๋ยว
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร ฉันจะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉัน คงไม่แพ้ You want what can do สักวันเธอจะได้รู้
เป็นไง เป็นไง
ก็เขาเต้นดีกว่าเบส
เฮ้ยมันก็แน่นอนป้าฉันไม่ใช่ศิลปินน่ะ แล้วแกชอบใครป้าในวง4EVE ป่ะ
ไม่มี ไม่ก็เออก็ ชอบหมดทุกคนก็เป็น FC ครับ
เนื้อทำไมไม่มองกล้องเขินอะไร
มองกล้องนี่กล้องนี้
ไม่อยากมองพี่ตรงเล่นเกมไงอยากไปเล่นด้วย
ชอบใครป้าในวง4EVE ขอหนึ่งคนขอหนึ่งคนที่ชอบ
นั่งนิ่งๆเลย
อย่างพี่ตรงเขาชอบอาอายอย่างโมชอบใคร
ก็มีพี่ตรงครับ
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะ
ไม่ ก็เป็น FC เขาเออใช่
FC น้องอาอายเหรอ
พี่เขาเป็นพี่2 ปี
อ๋อ
เขารักเธอเท่าไร
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
ฉันรักเธอมากกว่า
ชอบจริงป่ะ
ไม่ก็
เฮ้ยโบทเต้นได้แบบเบสป่ะมาเต้นกับเบสมา
ไม่เอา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  ไม่เต้นไม่เต้น
มันเขินทุกคนมันเขิน ไปค่ะทุกคนลงไปว่างกันเถอะ
เต้นเลยนะ
ดูเบสดูเบสดูเบส
เออ โอ้โหทำไมเธอสวยจังอะ โอ้โห สวยมากเลย
ยาย
ยายเห็นหลานสวยยายเห็นน้ำตาไหลดูดิโอ้
โอ้ยยายร้องไห้
ยาย
ยายร้องไห้อะไร เต้นให้ดูเฉยๆร้องอะไร ร้องทำไม
ภูมิใจ
ดีใจไง
เออ
ทำไมหลานกูสวยจัง
โอ้ยยายร้องไห้
ทำไมหลานกูสวย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ มาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้คนที่เธอมองคำอย่างฉันมันไม่ยอม
อะไรของพี่
เธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby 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 baby
มันเขินทุกคนมันเขิน
baby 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 baby
ขอมือหน่อยค่ะ
Baby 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 I need your love ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักจากเธอ
ขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ ขอมือหน่อยค่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
โอ้โห
จะให้มากกว่านั้นให้มากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดจะให้ออกมาในหัวใจกันสักนิด
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ และก็ขอบคุณวง4EVE มากๆนะคะ เบสก็ไม่รู้ว่าเบสเต้นถูกหรือเต้นผิดนะคะ ถ้าเต้นผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เพลงน่ารักมากๆนะคะ ที่สำคัญก็ศิลปินน่ารักมากๆนะคะ โบชอบ
อันนี้มีส่วน
แล้วคนที่ชื่ออายอ่ะ
บอกพี่ตรงแล้ว ก็ครับจะเจอกัน
เขินเขิน
เอาเปิดไม่ได้เลย
บ๊ายบาย